โอ้ ว้าว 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 ทำไมมันไม่ตื่นสักทีนะ บักข้าวต้ม
โอ้ ตกใจหมดเลย
เอาใบงานไปดู เอาใบ เออ
ไหนดูดิ กำลังแสงแล้ว อู้ ไหนดูดิ อะไรเนี่ย อู้ ทำไมคนติดตามลดเนี่ย ลดไปเยอะเลย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย คนติดตามลดไปเยอะมาก
นั่นแหละปัญหา เอามา โอเค อัดคลิป Blox Fruits ได้ปะ
อู้ ได้นะ อัดคลิป Blox Fruits อยู่พอดีเลย
โอเค แน่ จะอัดคลิปอะไรบอกมา
งั้นจะพาน้องไปเล่นดอด้วยแล้วกันนะ โอเค
โอเค โอเคเปล่า
โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวฉันไปพาน้องมาเล่นดอนะ
โอเค ส่วนนี้ก็โยนใบงานทิ้งไว้ อีโอ้ อะไรวะ โอ้ โอ้ ทะลุคอเลย โอ้ โอ้ ใครปามาวะ
โอ้โห เร็ว
หนีกันเถอะ เอ้ย ปามาเลย มานี่ โอ้ย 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 นี่ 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 ต่อย ต่อย โอ้ โอ้ย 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 เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 อย่า โอ้ โอ้ เออ ดี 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 ต่อย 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 โย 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 เบรอ